สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันอยู่ที่ Wisconsin นะคะ นี่ก็เพิ่งตื่นมาสักพักนะ อยู่ที่โรงแรม นี่ก็มาโรงแรมแบบเครือมาริออตนะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ ตกเป็นเงินไทยก็จะประมาณคืนละห้าพันนะ แต่เขาก็มีแบบของเครื่องใช้แบบครบนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินออกไปดูรอบๆนะคะว่าที่แถวนี้แบบบรรยากาศหรือว่าเขามีร้านอะไรอะไรน่าสนใจ จะแบบเดินเที่ยวนะคะ วันนี้ก็สามีแบบออกไปทำงานแล้วเราก็มาด้วยนะ มาอยู่ที่ Wisconsin สองสามวัน แล้วก็เดี๋ยวกลับไปชิคาโก แล้วก็จากชิคาโกนอนหนึ่งคืน แล้วก็จะกลับบ้านที่จอร์เจียแอตแลนตากันนะคะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ วันนี้อากาศแจ่มใสมาก เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันนะ เดี๋ยววันนี้จะออกไปเดินเล่นกัน ห้องน้ำก็ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำนะคะ นี่ประมาณนี้นะ โรงแรมก็จะมีไมโครเวฟ แล้วก็มีแบบเหมือนครัวเล็กๆด้วยนะคะ ทำกับข้าวได้ มีของใช้ มีพวกแบบสำหรับทำอาหารทำอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ตู้เย็น มีตู้เย็นใหญ่ด้วย ถ้วยจาน มีซิงค์ล้างจาน นี่ ตู้เย็นก็แบบอันใหญ่เลย นี่กำลังจะออกไปข้างนอกนะ ก็จะมีแบบตู้ให้ด้วย รีดเสื้อผ้าแล้วก็ใส่ไว้ ห้องก็จะประมาณนี้นะ กำลังจะออกไปเที่ยวแล้วนะ นี่ เดี๋ยวกำลังจะแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้ว กำลังจะออกไปเที่ยวกันแล้ว เดี๋ยวไปพาไปชมเมืองกันนะคะ ดูเดินใกล้ๆแถวๆนี้นะ เอาว่าเดินไหวนะ ก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะคะ จะพักอยู่ที่นี่สามวันนะ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกัน ที่จอดรถแถวนี้ก็กว้างนะคะ ถ้าอยู่แบบนอกเมืองมาหน่อยมันก็จะที่จอดรถหาง่ายนะ แต่ถ้าเข้าไปในเมืองแบบใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห ที่จอดรถแพงมาก หลักแบบเป็นหลักสิบ ยี่สิบ สามสิบ ดอลลาร์ขึ้นนะคะ จะจอดแพงมาก อากาศก็แบบเย็นๆนะวันเนี้ย มาเดินเที่ยว อากาศเย็นๆ เดินดูแถวๆนี้นะ วันนี้ก็ สามีไปทำงานก็ ออกมาเที่ยวคนเดียว แถวนี้มันก็จะมี พวกเหมือน ห้างเหมือนพวกเอาท์เล็ตเหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เดิน ก็ไม่ได้ไกลจากโรงแรมมากนะ จะมี อยู่ติดกับโรงแรมเลยนะ เป็นเพจสมาร์ท มี พวกเหมือน ซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เป็นพวกขายเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเดินดูกัน อากาศวันนี้ก็น่าจะประมาณ สิบกว่าๆนะ สิบห้า สิบหก อะไรอย่างเงี้ยแบบ กำลังเย็นสบายเลยนะ มาเดินเมืองเขาก็จะแบบเป็นเหมือนแบบ อ่า ถ้าไม่ใช่ในเมืองใหญ่นี้จะไม่ค่อยมีแบบตึกสูงๆนะคะ พวกห้างอะไรนี่ก็จะมีแบบชั้นเดียวนะ ชั้นเดียวแล้วก็ นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็จะแบบ เป็นใหญ่ๆแบบชั้นเดียวแบบนี้นะ พาเดินเล่นกันก่อน ดูธนาคารที่อเมริกาเขาก็จะมีแบบ มาจอดถอนเงินอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ มีธนาคารมีอะไร ต้นไม้เหมือนซากุระเลย ต้นซากุระสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะ เข้าไปเดินดูช้อปปิ้งสักนิดสักหน่อยนะคะ บรรยากาศที่จอดรถ กว้างนะที่อเมริกา เดินเข้ามาแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ของก็แบบ ราคาก็แพงกว่าประเทศไทยเยอะเลยนะ ดูพวกเห็ดนี่นะ สองเหรียญสี่สิบเก้าก็นิดเดียวนะ ไม่ถึงแบบขีด อันนี้เขาขายเป็นหัวนะ แปดสิบเก้าเซนต์ เกือบหนึ่งดอลลาร์ เดินดู ผักผลไม้ก็ไม่ได้ บางอย่างก็ไม่แพงมากนะคะ อันนี้สองเซน เจ็ดสิบบาทนี่แบบ อ่า แอปพารากัสนี่ก็กำใหญ่นะคะ หน่อไม้ฝรั่ง บางอย่างก็ถูก บางอย่างก็แพงนะคะ มีเดินเดินดูกันก่อน ใช่ แตงโมสับปะรดที่นี่ราคาแพงมากนะคะ เกือบหกดอลลาร์ ก็ไม่เยอะนะ พวกผักผลไม้ที่นี่แพงมาก แบบแอปเปิลเป็นเซตนี่สิบเจ็ดดอลลาร์เลยนะ เป็นเงินไทยก็เยอะอยู่ พวกบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ กล่องละสิบดอลลาร์ก็แบบประมาณสามร้อยนะคะ อันนี้สิบดอลลาร์ ที่นี่แพงอยู่นะ ต้องดูถ้าเป็น อ่า บางที่ก็จะถูกกว่านะ จะพาดูราคาขนมนะคะ อันนี้ขนม หนึ่งจุดหก ดอลลาร์นะ ก็ อืม เกือบสี่สิบกว่าบาท ก็น่าจะราคาพอๆกับประเทศไทยนะคะ มีแบบโอ้น่ากินเยอะเลย ส่วนใหญ่ อืม ที่นี่ที่ Wisconsin นี่จะราคาถูกกว่าแถวบ้านนะคะ แถวบ้านที่ ที่จอร์เจียแอตแลนตานี่จะแพงกว่านี้นะ ขนมน่ากินเยอะ เดี๋ยวหาเดินเล่นก่อนนะ แล้วค่อยไปดูว่าแบบเราจะไปไหนกันมั่งนะ คงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะแบบมันไม่มีรถนะคะ ก็แบบเดินเดินไป นี่ถ้าส่วนใหญ่ที่อเมริกานี่พวกขนมถุงใหญ่ๆนี่จะเยอะกว่านะ ถุงเล็กๆก็ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่ นี่ก็มาเดินเสื้อเด็กตัวละห้าดอลลาร์ เดินเที่ยวห้าง ใกล้ๆที่อยู่มันก็จะมีแบบเป็นฟิตเนส มี outlet อะไรอย่างงี้เยอะนะคะ ก็ไม่น่าจะได้เดินไกลอะไรเท่าไหร่ ก็เดินใกล้ๆที่อยู่โรงแรมนะคะ